มาเขากล้องแน่ออกทัด ซ่องเจ็ดเด้ ไปใส่กันมาเนี่ย เอาอีหลี ไปใส่กันมาเนี่ย
นั่งเลยครับ
นี่มาตามหา ดารา
ได้เลย
ดาราเด็กน้อยนะแมวมอง
หื
แมวมองตามหาแมวมองเนี่ย
มองเลยวะ
แมวมองไหมให้เป็นเอาไปเป็นดาราไหม หืมไม่รู้
ที่ไหนวะ เอาเลยดิ
<laughs> เอา ว่าเขาผู้ใดเขาตาก็ที่เอาไปเป็นดาราไหมแสดงหนังไหม
เพิ่มคือจักรยานเสือหมอไปเบิ่ง
เออมีบ่ แบบลุยๆแบบเท่ๆมีบ่
นี่
นี่ขี่ลุยนี่ได้บ่
มันบ่ได้บ่ได้มันเป็นเสือหมอบ
บ่
ย่านย่านยักษ์มันแตก
<laughs> ยันแตกบ่ ว่าสิเบิ่งว่าผู้ใดมัน ลุยๆไหมแสดงความสามารถพิเศษไหม
บื้อไปหมดเลยวะ
ขี่ลุยๆแบบว่า ให้คนเบิ่งไหม
ได้
เออ โอ้โห
ว้า
ว่า ว่าว่าว่าจะยกข้างบ่
บ่ได้เลย
ว่าจะว่ารวมบ่โอ้เออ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 แบบนี้ละ เอาอีกไปอีก นั่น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  เออ ยกยกล้อหน้าได้บ่
บ่ได้
ไปกันไปไหนยังเนี่ย
มาไม่ยังเลย
ไปไปเบิ่งเจ้าของเด้อนี่ลุงน้อย channel
ครับ
โอเค
ลงหมดเลยครับ
เออเดี๋ยวลองไปติดตามไปก่อน
ลงอย่างนะ
เอาลงช่อง YouTube ไหม นี่
ซ่องไหน
ช่องลุงน้อย channel แล้วก็ไปออกช่องเจ็ดน้ำ
<laughs>
<laughs> ตายเด้อคนที่มาสัมภาษณ์เด้บัน
บอกแม่เดี๋ยวพี่พาไปเบิ่งคน
เอออย่าลืมเด้อเข้าไปกดติดตามไปก่อน
ได้
นี่ลุงน้อย channel โอเคปะ ติดตามไว้เดี๋ยวติดลงให้เบิ้ง <laughs> อย่าลืมเด้อติดตามไว้ลุงน้อย channel เออ ติดตามไว้เลยลงคลิปไปเบิ้ง ไปไปหน่อยโอ้ยเป็นดาราแล้ว
ตัดต่อโดนเลยนะ
เออเอา สิสิโซ่ยัง
โซ่โซ่ดิ
ความสามารถพิเศษไป
ดิบดิบดิบเดี๋ยวไปห่อทำกัน
ดีบ่ จะล่มเด้อ ดีบจังไหน
เดี๋ยวก็รู้แล้วเดี๋ยวก็รู้แล้วครับ
เออ
ไอ้กุ้งน่ะเคยดิบแล้วอ่ะ
ไปทางไหนทางไหน ลบลบอ้วนน่ะสิบ่ ยกล้อหลังได้บ่ <laughs>
ไอ้นะพี่เนี่ยล็อกได้
เต้ เอามาไทยนี่จะได้เป็นดารา
กลับตอนไหนครับ
สิครับแล้วเนี่ย สิกลับแล้วเนี่ย
กลับไปครับ
เออกลับมามาโดดแล้ว นี่มาทายนี่มาทายนี่มันนี่
มา มาอีกบ่
ไปมาอยู่
มามือ
เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์อีกอยู่
มามือใด
จักเดี๋ยวเนาะให้ออกอากาศกัน
ครับ
ให้ออกอากาศกันกันดังเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ดอกนี่ เดี๋ยว เอฟ ซี เขาบอกว่ามาสัมภาษณ์เด็กน้อยสามคนอันเนี้ยเดี๋ยวสิมา โอเคปะ
ไปทางบุญอยู่ครับ
เออสิไปบ่บ้านเดียวกันรู้จักกันบ่ รู้จักเพิ่นบ่
หมายถึงผมเห็นอยู่พุ่นอยู่ครับ
อืม เมื่อกี้ก็ไปท้ายนั่นมา
เห็นอยู่น้ำเปล่าไหม เห็นอยู่น้ำ
บ่ เออไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่น
ไปขอเหยื่อครับ
ว่าไปใส่เบ็ดบ่
ครับ
เออ
ไปเอาผือครับ
โอ้เผือโอ้เผือ
เอาผือน้ำ ผือตำศาสตร์
เออเผือตำตาดเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นตัดตาดอยู่ อันเราบางหันก็ไปพุ่นเราไปเก็บผักบุ้งจะไปหาปลาแล้วปลาบ่ได้ปลา มันก็จะไปซื้อปลาตลาดที่บ้าน สีธาตุ
โอ้ย
ไปทายตลาด
คือว่ามาเป็นเป็นสาวๆครับ
อุ้ยมาแล้วมารอบนึงแล้ว
หางมือหางมือพ่อผมมาหาปลา
ที่
หกสิบโลมือนั่น
ป้าตัวอยากทายได้เนาะหาปลาได้หลายไหม โอเคโอเค
ครับฝากกดติดตาม
มาติด มาติดตามลุงหน่อย
ลุงน้อย channel นะครับ
เย้ <laughs> โอเคเย้ลุงหน่อยหนูติดตามไปเดี๋ยวติดลงไอ้เบิ้ง
โอเคครับ
เข้าไปเปิดช่องมันก็ได้
โอเคมือผมสิบังแมนบัดมือเลย
เอ อ เบิ้งเนี่ยนะ
นั่นบ่
ถ้าหัดน้ำสองเจ็ดสองเจ็ดเครื่อง
คงคง
<laughs>
เที่ยงครับ
บอกว่ามีแต่ลุงหน่อย channel
ประมาณเที่ยงครับ
อืม ตอนได้ก็ได้แล้วกดไว้เดี๋ยวลุงหน่อยลงคลิปมันติไปเด้งในโทรศัพท์เฮา โอเค
ครับ
อ่าโอเคไปเด้อ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไปไปโชคดี
โอ้ แม่งสิผม
<laughs>